สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะทรงสวยๆให้ชมนะคะ เป็นรถกระบะมือสองค่ะสำหรับท่านที่กำลังมองหาไปใช้กันอยู่ เข้ามาเลือกชมได้เลยหน้าช่องนะคะ มีอัปเดตคลิปใหม่ๆกันในทุกวัน ถูกใจคันไหนติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนั้นได้เลยนะคะ จะเป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงค่ะ รถคันนี้ Nissan Navara นะคะ รถปี 09 เครื่อง 2.5 SE รถสวยช่วงล่างดี แอร์เย็น ภาษีเต็ม เล่มพร้อมโอนด้วยนะคะ สีดำสวยๆค่ะทุกท่านสีดูดีตลอดทั้งคันเลยนะคะ ภายในกว้างขวางแคบเปิดได้ค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะทุกท่านแผงประตูไม่แตกค่ะ ห้องเครื่องสวย ราคา 158,000 บาทค่ะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมรถก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อผู้ขายเพื่อนัดหมาย และขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ คุยกันโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ